เทคนิคในการวางใจให้นิ่งนะคะ เพื่อดึงดูดผลลัพธ์การเทรดเราเคยรู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วตัวเราเองเนี่ยเวลาที่เราเทรดนะคะ หลายๆครั้งเนี่ยเราไม่นิ่งเลย ปัญหาเนี้ยเป็นปัญหาหลักของเทรดเดอร์เลยก็คือเราไม่นิ่งค่ะพอเราไม่นิ่งเนี่ยเราก็เลยไม่สามารถที่จะดึงดูดผลลัพธ์การเทรดได้อย่างยอดเยี่ยม อันดับแรกเลยนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะว่าเวลาที่เราเทรดอะเราไม่นิ่ง ทุกคนอาจจะบอกเฮ้ย ฉันนิ่งแล้วนะ ฉันเปิดกราฟมาฉันจะเทรดเนี่ยฉันวางไม้เพื่อที่จะเทรดหรือว่าฉันเปิดจอมาเพื่อที่จะเทรดตอนนี้ฉันนิ่งนะฉันนิ่งแล้วฉันก็ happy นะฉันรู้สึกเบาสบายนะแล้วก็มาเทรดเทรดใช่ค่ะตอนแรกๆเนี่ยคุณอาจจะแบบเฮ้ยอยู่ในสภาวะความนิ่งเวลาที่เริ่มต้นเทรดนะเปิดกราฟมาคุณอาจจะนิ่งค่ะ แต่หลังจากนั้นอะลองสังเกตดูค่ะว่าเรารู้ได้ไงว่าเรานิ่งอยู่หรือเปล่า ลองสังเกตดูค่ะเวลาที่เราเทรดอะเรามีความกังวลอะไรไหมลองสังเกตดูค่ะเวลาที่เราเทรดอะเรารู้สึกว่าเราลนไหมมีความกังวลไหมทุกคนรู้ไหมคะว่าเทคนิคในการที่เราอะจะเข้าทันตัวเองอะว่าเรากำลังกังวลอยู่อะ มันง่ายมากเลยค่ะเพียงแค่เราอาจจะต้องฝึกนะเขาเรียกว่าฝึกสมาธิเนาะฝึกสมาธิหรือว่า meditation การฝึกสมาธิอะเวลาที่เราฝึกสมาธินะมันจะทำให้เราอะค่ะนิ่งทุกคนเชื่อไหมว่าเต้ยเป็นคนหนึ่งเหมือนกันที่เคยได้ยินเรื่องของการทำสมาธิว่ามันดียังไงดีต่อชีวิตเรายังไงถ้าเราทำแล้วมันจะทำให้เราเย็นลงนะมันจะทำให้เราช้าลงนะมันจะทำให้เรามีสติมากขึ้นนะ เคยได้ยินมาตลอดเลยค่ะแต่สุดท้ายอ่ะ ก็เท่านั้นแหละได้ยินก็เท่านั้นแหละเราไม่เคยที่จะลงมือทำเรื่องนี้อย่างจริงจังเพราะว่าเราไม่ได้ให้ความสำคัญกับมันแล้วเราไม่ได้คิดว่ามันสำคัญนะคะ จนสุดท้ายอ่ะสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วทำให้เต้ยตัดสินใจว่าฉันจะต้องทำสิ่งนี้คือตอนที่เราอ่ะมีผลลัพธ์การเทรดที่แบบเราไม่เท่าทันตัวเองอะค่ะเราจะทันตัวเองตอนที่เราแบบขาดทุนเยอะแล้ว เสียเยอะแล้วแล้วก็รู้สึกแย่แล้ว แล้วก็เป็นแบบนี้ซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆแล้วทุกๆครั้งที่มาสรุปว่าทำไมฉันถึงเสียเยอะทำไมฉันถึงขาดทุนทำไมฉันถึงแบบไม่รอบคอบอะไรก็แล้วแต่อะค่ะพอเรามาเห็นอะ มันมาจากการที่เราอะค่ะไม่มีสติค่ะ ทุกคนอาจจะรู้สึกว่าไม่ฉันมีสตินะตอนที่ฉันเทรดอยู่ฉันมีสติดี ทุกคนฟังดีๆนะ ถ้าเรามีสติเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เรามีสติอะค่ะเราจะเกิดปัญญา เคยได้ยินไหมคะว่ามีสติจะทำให้เกิดปัญญาแต่เมื่อเราไม่มีสติปัญญาก็ไม่เกิดหมายความว่าไงหมายความว่าเรานะหมายความว่าเราอะก็จะต้องอะไรคะ เราต้องเข้าใจว่าเฮ้ยฉันต้องให้ความสำคัญกับการฝึกสมาธิอย่างจริงจังแล้วแหละ ถ้าฉันไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้สุดท้ายฉันจะวนลูปอยู่ที่เดิมค่ะคือไม่เท่าทันตัวเอง ไม่เท่าทันตัวเอง คืออะไรคะเนี่ยแหละค่ะคือเทรดแพ้เทรดเสียเทรดแล้วก็เอ่อเข้าเทรดแล้วก็อะไรคะคือไม่เท่าทันตัวเองอะคือมาทันตัวเองตอนที่แบบมันเสียเยอะแล้วมันแพ้เยอะแล้ว นะมานั่งจมกับผลลัพธ์ที่เรา ไม่ได้อยากได้แล้วอะถึงจะทันตัวเอง ให้ฝึกสมาธินะคะให้เราเท่าทันตัวเองจากการทำสมาธิ เป็นเรื่องที่สอง เรื่องแรกคือ meditation นะคะ คือฝึกสมาธิเนาะ เรื่องที่สองคือให้เราเนี่ยตั้งสติแล้วก็ยอมรับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เป็นเทรดเดอร์ใช่ไหม การที่เราเป็นเทรดเดอร์อะทุกคนรู้ไหมคะว่า การที่เราอะจะต้องยอมรับในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้สำคัญมาก ทุกคนคิดว่าเราสามารถควบคุมกราฟได้ไหม ฉันคือผู้ควบคุมการเดินทางของราคา ทองจงขึ้นอย่างนี้ป่ะ ไม่ใช่มั้ง เราอะจะต้องอะไรคะ จะต้องยอมรับนะ คือเขาเรียกว่าพอเรามีสติใช่ไหมก็ตั้งสติค่ะ เวลาที่เราเทรดนะ ให้เราตั้งสติ เนี่ยเวลาเต้เทรดเต้อยู่หน้าจอเต้ก็ต้องตั้งสตินะ แล้วก็ยอมรับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ให้รู้เลยว่าเราไม่สามารถที่จะไปควบคุมตลาดได้ ไม่สามารถที่จะควบคุมราคาได้ แล้วสิ่งที่เราควบคุมได้คืออะไร ให้เราควบคุมเฉพาะสิ่งที่เราควบคุมได้ โอเคไหม สิ่งที่ควบคุมได้คือตัวเองนะคะ เทรดตามกระบวนการไหม มีสติไหม ตั้ง เอส แอล ที พี แค่นั้นเลย ข้อสามค่ะ Focus on process นะคะ หรือว่าโฟกัสที่กระบวนการค่ะ ถ้าหากว่าเราอะโฟกัสที่กระบวนการเรียบร้อยแล้ว อย่างเมื่อกี้เราบอกว่าเฮ้ยอยากให้เราอะยอมรับนะ ให้เรามีสติแล้วก็ยอมรับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ในข้อสองใช่ไหมคะ พอเราแบบรู้แล้วว่าอะไรที่ฉันควบคุมไม่ได้ แล้วมาดูสิ่งที่เราควบคุมได้คืออะไร คือข้อสาม โฟกัสที่กระบวนการนะ focus on process นะคะ แล้วก็อย่าไปโฟกัสที่แบบสิ่งที่มันเป็นผลลัพธ์อะ เนอะใช่ไหม คือบางทีอะ เราไปโฟกัสที่กำไรอะ เราไม่ได้โฟกัสที่กระบวนการ process ของเรา checklist ของเรา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก คืออะไรนะคะ ไม่ใช่ไปโฟกัสที่กำไร เขาเรียกว่าถ้าเราไปโฟกัสที่ตรงนั้นน่ะ จะทำให้เราอะกังวลกับผลลัพธ์ ไม่ไว้วางใจ เป็นสิ่งที่เราควรจะทำอะ เข้าใจใช่ปะ เราไม่ไว้วางใจแบบสิ่งที่เรากำลังเป็นกำลังทำอยู่นะ มันก็เลยเกิดความกังวลแล้วสภาวะจิตมันจะนิ่งได้ยังไง มันก็ไม่นิ่ง จริงไหมคะ ถ้าเราโฟกัสที่กระบวนการ คือสิ่งที่เราควบคุมได้เป็นไงคะ มันก็จะชิลเบาสบายใช่ปะ เนาะ เราก็วางใจที่ผลลัพธ์ได้นะ อย่าไปโฟกัสที่กำไร ทุกครั้งที่โฟกัสที่กำไรเมื่อไหร่นะ โอ้โห บอกเลยว่า มันไหลทุกครั้งเลยนะ เต้ยก็เป็นเหมือนกันนะคะ ข้อสี่ค่ะ ใช้เทคนิคการหายใจค่ะ เวลาที่ อ่ะ ทุกคนดูนะ เวลาที่เราอะรู้สึกว่าเราไม่นิ่งนะ เรา เรานั่งเทรดอยู่แล้วเรารู้สึกแบบ วุ่นวายอะ สับสนวุ่นวาย ไม่นิ่งนะ ให้เราทำ แบบนี้ค่ะ นั่งใน นั่งในท่าที่สบายๆ นั่งไงก็ได้ที่เราสบายๆ หรืออาจจะแบบไปเอนที่โซฟา ไปนั่งตรงไหนที่เราแบบรู้สึกชิลเบาสบาย แล้วก็อาจจะแบบ บ้านใครมีสวนนะ เหมือนที่บ้านเต้ยที่ทำสวนไว้ เพราะว่าเต้ยชอบแบบออกไปเดินนะ connect กับธรรมชาตินะคะ แล้วก็หายใจเข้าออกลึกๆค่ะ ให้ใช้การหายใจช่วยปรับ balance ให้กับตัวเองค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าทุกครั้งที่เรานะคะ connect กับตัวเองคือเรารู้ว่าเรากำลังหายใจยังไงอยู่ ให้เราหายใจเข้าออกลึกๆค่ะ หายใจเข้าออกลึกๆหรือเราสามารถที่จะใช้กระบวนการหายใจโดยการนับก็ได้เพื่อทำให้เราโฟกัสอยู่กับลมหายใจจริงๆนะคะอาจจะใช้ สี่ เจ็ด แปด ก็ได้ค่ะหายใจเข้านับสี่นะคะกั้นหายใจนับเจ็ดค่ะและหายใจออกนับแปดนะคะวนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะคะทุกๆครั้งนะคะที่เราได้กลับมา connect กับลมหายใจนะเราจะแบบเขาเรียกอะไรวางทุกอย่างเลยเราจะวางทุกอย่างเลยค่ะไอ้ความสับสนวุ่นวายของเราจะถูกวางไปหมดเลยนะคะดังนั้นเนี่ยพอเรานิ่งนะคะพอเราวางได้ทุกอย่างพอมันเคลียร์หมดนะเราก็จะเบาสบายนะคะมาต่อที่ข้อห้านะคะ ข้อห้าคือให้ใช้การยืนยันเชิงบวกค่ะซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นถ้าเป็นในเรื่องของกฎแรงดึงดูดก็คือเอ่อเป็น positive affirmation นะคะ positive affirmation คือมันเป็นพวกไอ้คำยืนยันเชิงบวกถ้าเราเป็นเทรดเดอร์เราควรจะพูดอะไร ทุกคนอยากจะพูดอะไรคะเช่นฉันเป็นเทรดเดอร์ที่ อ่ะฉันเป็นฉันเป็นเทรดเดอร์ที่แบบเปิดกราฟมาก็เจอจุดเข้าเทรดปังๆตลอดเลยฉันเป็นเทรดเดอร์ที่แบบเปิดกราฟมาเจอจุดทำเงินเสมอเลยเปิดกราฟทองคำเมื่อไหร่เนี่ยนะเจอจุดทำเงินมหาศาลเจอความมั่งคั่งตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นพวกคำยืนยันเชิงบวกที่กำลังยืนยันว่าเราอ่ะเป็นคนที่เปิดกราฟมานะเจอจุดทำเงินตลอดเลย มันต้องเป็นคำประมาณอย่างเงี้ยบางทีอ่ะเห็นไหมว่าเวลาเต้ถามคุณไปอ่ะคุณคิดไม่ออกเลยด้วยซ้ำ ถ้าคุณคิดไม่ออกหมายความว่าคุณไม่เคยใส่ positive affirmation พวกเนี้ย ให้กับตัวเองเลย คุณควรจะมีมันค่ะคุณควรจะเขียนนะคะแล้วคุณควรจะพูดกับตัวเองทุกวันนะคะเต้ยอย่าพูดจนติดปาก เปิดกราฟมาเจอจุดทำเงินตลอดเลยเทคนิคโคตรเจ๋งเปิดกราฟมาเจอเทคนิคทำเงินตลอดเลยเต้ยอย่าพูดจนติดปากเลยนะ เราอะใช้คำยืนยันเชิงบวกแบบนี้กับตัวเองตลอดเลย แล้วเราก็มั่นใจแล้วก็วางใจในผลลัพธ์ทุกครั้งที่เปิดไม้เทรดเลยนะ ถ้าคุณคิดไม่ออกคุณควรมีนะคะ นะคะควรมีสต็อก คำพูดเจ๋งๆของคุณนะข้อหกค่ะให้เราอะมองการเทรดเป็นการเรียนรู้ค่ะ ไม่ว่าผลลัพธ์ทุกคนลองนึกดูนะถ้าเรากำลังจะเปิดออเดอร์กำลังจะเปิดไม้เทรดใช่ไหมคะไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมาบวก take profit เนาะหรือออกมาโดน เอส แอล stop loss ไป เราจะต้องรู้ว่าทุกๆการเปิดไม้เทรดของเราเนี่ยเราจะต้องรู้ว่าทุกครั้งที่เรา action อะไรออกไปก็แล้วแต่ให้มองว่านี่คือบทเรียนนะให้มองว่าการเทรดเนี่ยเป็นการเรียนรู้ถ้าหากว่าเราเนี่ยสามารถที่จะมองการเทรดเป็นการเรียนรู้ได้ เป็นไงคะเราวางใจกับผลลัพธ์ได้ไหมเรา focus on process แล้วอะ โฟกัสที่กระบวนการแล้วอะ ดังนั้นเราวางใจตั้งแต่ตรงจุดนั้นแล้วและเราวางใจไปจนถึงจุดที่ว่าไม่ว่าจะบวกหรือลบผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงก็แล้วแต่ นั่นคือบทเรียนค่ะให้มองว่าการเทรดคือการเรียนรู้ ถ้าเรามองว่ามันการเทรดคือการเรียนรู้ ผลลัพธ์จะออกมาอย่างไรแล้วแต่ เห็นเลยว่าฉันเติบโตขึ้นทุกวัน ฉันเก่งขึ้นทุกวัน ฉันเจ๋งขึ้นทุกวัน ดีไหมคะ ชอบไหมนะนี่คือข้อหกนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อเจ็ดนะคะ ให้เราอะค่ะ มีช่วงเวลาในการ reset ตัวเองค่ะ เพื่อไงคะอาจารย์ ทุกคนลองคิดดูนะ ถ้าคุณตื่นมาแล้วคุณแบบโอ้ยนั่งเทรดยาวๆอยู่กับการเทรดหลายชั่วโมงโดยที่ไม่รู้ตัว ควรจะล็อกเวลาค่ะ เพื่อ reset ตัวเองค่ะ เช่นไปทำอะไรที่เราชอบแบบอาจจะแบบไปเล่นกับแมวใช่ไหมปรับ balance ตัวเราบ้างนะ แบบบางทีเราทำอะไรเยอะๆนานๆนั่งอยู่ตรงนั้นนานๆกับอะไรเยอะๆแบบมันจะหนักไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งนะ พลังงานมันจะแบบหนักแบบจมไปในฝั่งนั้นเลย ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องล็อกเวลาเพื่อ reset ตัวเองค่ะ อย่างเต้ก็คือเต้จะรู้เลยว่าเฮ้ยเต้จะล็อกเวลาช่วงเวลาไหนในการ reset ตัวเองหรือนั่งทำสิ่งเนี้ยนะเต้จะตั้งตั้งมี alert เลยค่ะ คือ สี่สิบห้า นาทีนะ สี่สิบห้า นาทีเนี่ยเต้จะเปลี่ยนอิริยาบถละ สี่สิบห้า นาทีเนี่ยเต้จะไปแบบ connect กับอย่างอื่นละ ไป connect ธรรมชาติ ไปทำในสิ่งที่เราชอบ ไปอ่านหนังสือ อะไรอย่างเงี้ยนะ ไปพักพักสายตานะ ผ่อนคลายนะคะ สัก สิบห้า นาทีนะ สิบห้า นาทีผ่อนคลายคือ relax ไปเลยนะคะ ล็อกเวลาเพื่อ reset ตัวเองนะ แล้วถ้าเราจะเทรดต่อก็ค่อยกลับมา อย่างเงี้ยนะ หรือถ้าหากว่าใครเรียนกับเต้ยาวๆ เอาตัวอย่างที่ปัจจุบันเต้สอนอยู่ใน สิบสี่ วันปั้นเทพเทรดสั้นใช่ไหม เราเทรดกันแบบ สอง ชั่วโมงอย่างเงี้ย ทุ่มหนึ่งสามทุ่มอ่ะ เต้ล็อกเวลาสังเกตดูใครที่เป็นนักเรียนนะ ตอนช่วงขั้นกลางอ่ะ จะจะเริ่มแบบบ้าบอแล้ว <laughs> จะเริ่มเหมือนว่า เริ่มแบบเฮฮา เริ่มตลกนะ เริ่มแบบขำ เริ่มนู่นนี่นั่น เริ่มหาเรื่องแบบมาพาทุกคน enjoy แบบขำๆแล้วอ่ะ ซึ่งอันนั้นอ่ะ ก็คือเป็นช่วงเวลาที่เราอ่ะ ปรับพลังงานค่ะ ปรับพลังงานนะ เปลี่ยนพลังงานของเราจากที่แบบโฟกัสอย่างเข้มข้นนะคะ แล้วก็เฮ้ยปล่อยวางแบบเปลี่ยนพลังงานบ้างนะ reset ตัวเองบ้าง อย่างเงี้ย แล้วก็หายใจเข้าออกลึกๆ ในขณะที่กำลังพูดคุยกับทุกคนอยู่นี้ เต้ก็มีการ reset ลมหายใจของเต้ตลอดเวลา เช็คลมหายใจตลอดว่าตอนนี้ฉันหายใจยังไงอยู่นะ ทุกครั้งที่นึกขึ้นได้นะคะ เต้จะหายใจเข้าออกลึกๆตลอดเลยนะคะ ข้อสุดท้ายที่เต้จะให้ทุกคนนะคะ คือว่าการที่เราเป็นเทรดเดอร์แล้วเราจะสามารถที่จะวางใจนะคะในในการเทรดได้นะคะ ทุกคนคิดว่าสิ่งที่สำคัญคืออะไร บอกเลยว่าเรื่องนี้สำคัญมาก นั่นก็คือระบบค่ะ เราจะต้องมีการสร้างระบบที่ชัดเจนนะคะ ระบบของเราที่ชัดเจนก็คือว่าอย่างเต้เวลาเทรดใช่ไหมเต้จะมีระบบที่ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ money management หรือเรื่องของการมี trade setup ที่ชัดเจนนะคะ trade setup ของเต้ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีอะไรบ้าง และ money management ล่ะ ทุกคนรู้ไหมคะว่า money management หรือว่าการบริหารพอร์ตเนี่ย แต่ละกลยุทธ์เนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าอย่างปัจจุบันนะคะเต้โฟกัสนักเรียนเทรดสั้นอยู่กลุ่ม สิบสี่ วันปั้นเทพเทรดสั้นเนี่ย การบริหารพอร์ตของเต้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ซึ่งเราจะต้องมีระบบ เราจะต้องรู้ว่าถ้าฉันเทรดสั้นเนี่ย พอร์ตของฉันเนี่ยที่กำลังบริหารอยู่เนี่ย จะต้องเทรดระบบไหน Money Management เนี่ยระบบไหนนะหรือถ้าหากว่าเราอะเทรด กลยุทธ์ปกติใช้ ระบบเทรดนี้แล้ว Money Management ที่มันคู่กับระบบเทรดเนี้ยคืออะไรนะดังนั้นเนี่ยแต่ละกลยุทธ์นะเต้ก็จะเทรด มีการบริหารพอร์ตที่แตกต่างกันนะคะหรือแม้กระทั่งวิชามารปั้นพอร์ตปังนะคะที่เต้ยสอนไปเนี่ยนะเต้ยก็จะมีการปรับวิชามารปั้นพอร์ตปังนะคะกับทุกๆระบบเทรดเช่นเดียวกันนะถ้าเป็นระบบเทรดนี้นะคะวิชามารเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้ถ้าเป็นระบบเทรดนี้วิชามารจะเป็นลักษณะแบบนี้นะก็จะมีการปรับนะทั้งหมดเลยดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเรามีระบบของตัวเองที่ชัดเจนนะคะเราจะวางใจแล้วก็ดึงดูดผลลัพธ์การเทรดได้อย่างยอดเยี่ยมเลยค่ะและนี่ก็คือแปดข้อนะคะที่เป็นเทคนิควางใจเพื่อสร้างผลลัพธ์การเทรดที่ยอดเยี่ยมที่มามอบให้กับทุกคนในวันนี้ค่ะแล้วก็ถ้าหากว่าใครนะคะอยากจะได้ mindset ความสำเร็จแบบเนี้ยแล้วก็ mindset ที่จะทำให้เราสร้างผลเติบโตในชีวิตเราเต้ยบอกเลยว่าให้ตัดเรื่องเงินออกไปได้เลยค่ะถ้าคุยกับเต้ยเนี่ยคุยนะฟังดีๆนะถ้าใครเจอเต้ยแล้วอยากคุยกับเต้ยนะขอให้คุยทำยังไงให้เรามั่งคั่งอย่างยั่งยืนดีกว่านะคะโอเคไหมแล้วก็กิจกรรมที่ทุกคนจะได้เจอเต้ยนะคะภายในปีนี้นะเจอกันได้อีกสองครั้งนะคะเจอกันแบบตัวเป็นๆเลยนะคะได้อีกสองครั้งก็คือจะมีวันที่เก้าพฤศจิกายนนะเก้าพฤศจิกายนสำหรับใครที่ มีบัญชี เอ็กซ์ ที บี นะคะสามารถลงทะเบียนฟรีนะคะมาเจอกันได้ที่ Impact เมืองทองธานีนะคะในวันที่เก้าพฤศจิกายนนะคะเป็นงาน Wealth นะคะเป็น Wealth Talk Show สองพันยี่สิบห้านะคะเราจะมาพูดคุยกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องของความมั่งคั่งนะแล้วเราจะมาดูกันว่าในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยฉันตัดสินใจแล้วว่าฉันจะมีความมั่งคั่งทางด้านการเงินฉันจะต้องเดินทางแบบไหนมีรถแบบยังไงบ้างล่ะที่ทำให้ฉันเนี่ยไปถึงตรงจุดนั้นได้นะคะมาเจอกันให้ได้วันที่เก้าพฤศจิกายนนี้นะคะและวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมค่ะบอกเลยว่าอันเนี้ยเป็นงาน Infinite Wealth Infinite Wealth นะคะซึ่งในวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมเนี่ยจะมีขุนเขามานั่งพูดคุยกัน และจะให้กุญแจสำคัญว่าทำยังไงนะอะไรคือกุญแจสำคัญที่ทำให้เรานะคะเปิดประตูบานเนี้ยที่เป็นประตูแห่งความมั่งคั่งเนี่ยแล้วเราสามารถที่จะหยิบใช้กุญแจเนี่ยในการเปิดประตูแห่งความมั่งคั่งได้อย่างยั่งยืนตลอดไป หัวใจสำคัญ อยู่ในงานวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมดังนั้นถ้าหากว่าคุณนะคะไปงานทั้งสองงานนี้นะคะบอกเลยว่าปีสองพันยี่สิบห้าเนี่ยจะเป็นปีที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะก็จะบอกเลยนะคะว่างานวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาเนี่ยมีแพ็กเกจนะวันเนี้ยเราขายแพ็กเกจ สองพันเก้าร้อย กับแพ็กเกจ สามพันเก้าร้อย นะคะลองสอบถามแอดมินดูนะคะว่าแพ็กเกจสองอันเนี้ยต่างกันยังไงนะคะแล้วก็แพ็กเกจ สองพันเก้าร้อย เนี่ยมีเพียงแค่แปดสิบแปดแพ็กเกจเท่านั้นนะคะที่สำคัญคือคุณรู้ไหมคะว่าถ้าคุณไม่ไปสองงานเนี้ยคุณจะเสียอะไร บอกเลยค่ะว่าโอกาสนะคะ ที่คุณจะรู้ว่า ปีสองพันยี่สิบห้ากุญแจสำคัญอะที่เราอะ รู้ว่ามันมีแต่เราไม่ได้มันมา ในการเปิดประตูบานนั้นน่ะ นั่นแหละค่ะ เราจะเสียโอกาสในการได้กุญแจนั้น ได้เชียร์นะ เชียร์ทุกคนเลยค่ะว่า สองงานเนี้ย ถ้าเอาตัวเองไปนั่งในงานได้อะ ทุกคนต้องไปค่ะ เพราะเต้ตั้งใจมากๆ ที่จะฝากกุญแจที่สำคัญ กุญแจดอกสุดท้ายของสิ้นปีนี้ ปีแห่งความมั่งคั่ง สองพันยี่สิบสี่ นี้ ที่เต้ตั้งว่าทั้งปีนี้ตั้งแต่เดือนมกราจนถึงธันวาคือ Infinite Wealth และเป็นปีแห่งความมั่งคั่งตลอดทั้งปี เต้วางหมากไว้หมดแล้ว แล้วก็สองเดือนสุดท้ายนะคะ เป็นสองเดือนที่ปักหมุด Wealth ให้กับพวกเรานะ ซึ่งปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ เต้จะเป็นกุญแจดอกใหม่แล้วค่ะ ถ้าหากว่า สองพันยี่สิบสี่ นี้คุณยังไม่ได้เก็บกุญแจนี้ไปนะ คุณจะพลาดโอกาสในการรับกุญแจนี้เลย ถ้าใครยังไม่ได้ซื้อตั๋วนะคะ ของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ทักหาแอดมินด่วนๆเลยนะคะ เพราะว่าตั๋วมีจำนวนจำกัดนะ จัดที่ Impact เมืองทองธานีที่เดียวกันเลยค่ะ เพราะว่าปี สองพันยี่สิบห้า เราจะมีกุญแจดอกใหม่กันแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาพบกันในสัปดาห์หน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ
คุณกำลังแลกเวลาชีวิตที่มีค่าเพื่อหาเงินอยู่หรือเปล่า เงินของคุณทำอะไร ในขณะที่ทุกวินาทีคุณทำงานหนักเพื่อแลกมันมา ปี สองพันยี่สิบห้า ถึงเวลาให้เงินทำงานแทนคุณจาก Active สู่ Passive สร้างรายได้ที่ไม่มีขีดจำกัด ร่วมค้นหาวิธีการลงทุนแบบใหม่ ที่ทำให้คุณรู้วิธีใช้เงินทำงาน Wealth Talk Show สองพันยี่สิบห้า Where Your Money Works.